สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับค่าย SRC นะครับ วันนี้จะมาเสนอ ไมโครโฟนเนาะไลฟ์สด หรือ ใช้ ขายของหรือว่าใช้กับกล้องถ่ายอะไรโฆษณาหรือจะไลฟ์สดหรืออะไรก็ได้นะฮะเช่นนี้ผมก็ใช้อยู่นะฮะที่เราไลฟ์อยู่นี่นะฮะ ถ่ายวิดีโอหรืออะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะจะเป็นรุ่นB2 นะครับB2 ก็คือสามารถใช้ได้2คนเดี๋ยวให้ดูก่อนตอนนี้แกะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ปื๊ดแกะมานะครับ แกะมาก็จะมีกล่องอย่างนี้ฮะถ้าเราสั่งซื้อมานะครับ จากทางร้านนะครับจะมีคู่มือมาให้ ข้างในก็จะมี3ชิ้นนะครับ ก็คือจะมี คนใช้ได้2คนอีกคนนึงก็ไว้ติดกับมือถือนะฮะนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ดู อุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้รุ่นนี้จะดีก็คือผมจะมีสายใช้กับ iPhone มาให้นะครับหรือใช้กับ Samsung พวก อะไรก็ได้มือถือทั่วไปได้ทุกรุ่นนะครับตอนนี้ใช้ได้หมดนะครับจะมีอุปกรณ์มาให้ครบ หมดนะครับ ปึ๊บ อุปกรณ์จะมี ดูคร่าวๆก่อนอันดับแรกก็จะมีนี่เลย สายนะครับสายมีหลายแบบให้เลือกเลย ตัวนี้ จะเป็นสายเข้ากล้องนะครับใช้กล้องนะครับ ใช้กับกล้อง ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับใช้กับกล้องหรือใช้กับมือถือก็ได้นะฮะ อันที่ดีที่สุดคือจะเป็น2อันนี้เลย เจ๋วสุดก็คือ2อันนี้ อันนี้จะเป็นของ iPhone นะฮะตัวนี้จะเป็นของ Type C กลมนะฮะ Type C กลม เนี่ย2อันนี้ แล้วก็มีไมโครโฟนให้อีก2อัน ไมโครโฟนเล็กเสียบนะครับ2อัน คือใช้ได้2คนก็มีให้2อันนะครับถ้าตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า เป็นขนเนาะขนให้ใส่ตรงไมโครโฟนเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้คือสายชาร์จแบตนะครับ สายชาร์จแบต USB นะฮะทางนี้ Type C นะฮะชาร์จทีเดียว3อันเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมีอันนี้มาให้นะครับ เป็นหูฟัง มอนิเตอร์เนาะหูฟังไว้ฟัง หูฟังเนาะมีหูฟังมาให้ด้วย นะครับสายยาวประมาณ3 เมตรกว่าๆเลยจะ4 เมตรเลยหูฟังไว้ฟังเสียงตัวเองเนาะ มีมาให้ ทีนี้เราจะมาดูว่า ไมโครโฟนเป็นยังไงเนาะปืบนะ ตัวแรก ตัวแรกก็คือจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ไอตัวนี้นี่คือขานะฮะไว้เสียบกับกล้องได้เลยนะครับ กล้องเราจะมีที่เสียบปุ๊บเสียบเข้าไปได้เลยนะล็อกกับกล้องได้เลยนะฮะแต่ถ้าเรา ไม่ล็อกกับกล้องก็คือตัวนี้มันหนีบเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะใช้ได้เดี๋ยวเหมือนผมหนีบไว้อย่างเงี้ยฮะ อันนี้จะเป็นตัวแม่นะฮะไว้เข้ากับมือถือ นะ เข้ากับมือถือนี่ก็คือเอาสายตัวนี้ เสียบเข้าไปนะฮะ เสียบเข้าไปในช่อง จะเขียนว่าช่องไมโครโฟนนะจะมีช่องเล็กๆเขียนว่าไมโครโฟนอีกฝั่งหนึ่งเป็นหูฟังนะฮะฝั่งหูฟังก็คือไว้ใช้กับ หูฟังมอนิเตอร์นะฮะ แต่อีกฝั่งนี้ก็คือ เป็นไมโครโฟนนะครับเสียบเข้าไป แล้วก็ถ้าเราเป็นiPhone เราก็มาต่อเข้าไปอีกทีนึงนะฮะจ้ำเข้าไป ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยทีนี้ก็เสียบเข้าโทรศัพท์นะครับ ก็กดเปิดนะครับปุ่มเปิดจะอยู่ข้างๆเปิดปุ๊บ เปิดไว้เลย นะไฟจะขึ้นนะครับรอสักครู่เดี๋ยวฮะอันนี้เสียบเข้ามือถือไปเลย แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็น ไมโครโฟนนี่มันจะมีรูปไมโครโฟนขึ้น แล้วก็จะมีเสียง เบาก็ได้เพิ่มเสียงก็ได้นะฮะ เราก็กดเปิด ฮะ กดเลยฮะเปิดแล้วไฟจะติดนะครับ กดเปิดตรงนี้ด้วย ถ้าติดแล้วไฟจะขึ้นนะฮะ สีฟ้า กับสีเขียวนะฮะให้ได้สี เขียวคือแบตเตอรี่นะฮะสีฟ้าคือสัญญาณลิงก์หากันแล้ว ตัวนี้ผมเปิดไปเลยนะครับ ผมลองเปิดดูอีกตัวหนึ่ง ใช้ได้พร้อมกัน2คนเนาะเดี๋ยวครูอาจจะไปสอนหนังสืออะไรอย่างนี้นะก็ได้เลยนะครับแล้วเดินได้ไกลด้วยนะฮะ จะลิงก์กันแล้วทีนี้ปุ๊บ2ตัวจะมีแดง กับน้ำเงินนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเนาะ ถ้า เราจะเอาเสียงถ้าครูอย่าง